คุณเป็นใครอ่ะ อยู่ๆมีคนมาบอกมึงว่าเขามาจากโลกคู่ขนานอ่ะมึงเชื่อปะ พี่ขอจีบผู้นะครับ
ค่าเสียหายไง แค่จ่ายมาก็พอ
พี่ว่าให้ผมทำทุกอย่างที่บอกแบบไหนอะครับ
ไม่ใช่อะไรที่เกินความสามารถมึงหรอก
พี่ฟ้าครับ รักมีอะไรจะบอก
คิดอะไรอ่ะก็พูดออกไปเลยรักใจรักรู้สึกยังไงอ่ะก็ทำตามที่ใจรู้สึกไปเลย
รักรู้แล้วครับ ว่ารักชอบพี่ฟ้ามาก